ไอโอ๊ตมึงลูกใครมาวะเนี่ย
รีบเอามันไปคืนพ่อแม่เลยนะ
ลูกจำแม่ไม่ได้เหรอ นี่แม่ไงลูก กลับไปอยู่กับแม่เถอะนะ
จากการสืบสวนสอบสวนแล้วเนี่ย คุณโอ๊ตไม่ลักพาตัวลูกคุณนะครับ เขาจะดูแลเด็กคนนี้ แถมยังเลี้ยงจนโตอีก
ยังไงก็ช่างค่ะ ดิฉันไม่ต้องการให้ผู้ชายคนนี้มาเจอลูกของดิฉันอีก
งั้นต่อไป ให้ลูกอยู่กับแม่แท้ๆ ส่วนคุณโอ๊ต คุณไม่มีสิทธิ์ไปหาเด็กคนนี้อีกแล้ว
ดีค่ะ เข้าใจตรงกันแล้วนะ ไอ นั่งเหม่อทำไมอะลูก กินข้าวสิ
หนูคิดถึงพ่อ หนูไม่ได้เจอพ่อมาหลายเดือนแล้ว
นี่ไอ จะไปคิดถึงมันทำไม ไอ้คนจนๆแบบนั้นอะไม่เห็นจะมีอะไรดีเลย
แต่พ่อเขาก็เลี้ยงหนูมาดีนะคะ
เอาหน้าไอ ตอนนี้หนูก็อยู่กับแม่แล้วไง ใช่ไหมคะ อืม นี่แม่เป็นแม่แท้ๆของหนูเลยนะ นี่จ้ะ ค่าขนมของหนู
ขอบคุณค่ะ
กินข้าวสิ
หนูเก็บตังค์ได้เยอะเลย หนูจะเอาไปให้พ่อนะ
ไอโอ๊ต เมื่อไหร่มึงจะจ่ายค่าเช่าบ้านกูวะนี่มึงค้างกูมาห้าเดือนแล้วเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้
วันนี้ถ้ามึงยังไม่มีจ่ายกูนะมึงไสหัวออกไปเลย
ไปยี
อ้าวยายไอ ได้ข่าวว่าแกเจอแม่แท้ๆของแกแล้วไม่ใช่หรอแถมยังรวยอีกด้วย นี่แกไปขอเงินที่แม่แกอะมาช่วยมันจ่ายค่าเช่าบ้านหน่อยสิ
เท่าไหร่คะ
หมื่นหนึ่งอะ
นี่ค่ะหมื่นหนึ่ง
โชคดีของแกไปนะไอ้โอ๊ต เลี้ยงลูกได้ไม่เสียข้าวสุกเลย ไปก่อนนะจ้าหนูอาย ไปเล่นไพ่ดีกว่าวะ
พ่อคะ นี่ค่ะ เงิน เงินนี้หนูตั้งใจเก็บมาให้พ่อนะคะ พ่อคะ พ่อรับไปเถอะค่ะ หนูตั้งใจเอามาให้พ่อนะ
ไอ้ชั่ว นี่แกใช้ให้ลูกฉันขโมยเงินฉันมาให้แกเหรอ
แม่คะ แม่กำลังเข้าใจพ่อเขาผิดนะคะ คือเงินนี้หนูตั้งใจเก็บมาให้พ่อเขาเองค่ะ
แล้ว ลูกจะเอาเงินมาให้มันทำไม
แม่คะ พ่อเขาเป็นคนดูแลหนูนะคะ แล้วพ่อเขาก็ดูแลหนูดีมาก ถึงพ่อเขาจะไม่มีเงิน พ่อเขาก็ยังต้องส่งหนูเรียน แล้วไหนจะค่านมค่าขนมอีกล่ะคะแม่ พ่อเขาต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อที่จะหาเงินมาให้หนู แล้วนี่ก็ผ่านมาหลายเดือนแล้ว หนูไม่ได้เจอพ่อเลย หนูก็คิดถึงพ่อนะคะ
ไอ แม่ขอโทษนะ แม่เข้าใจละ งั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน ต่อไปเนี้ย นายไม่ต้องทำงานก่อสร้างละ ฉันจะให้นายไปทำงานที่บ้านฉัน ฉันจะให้เงินเดือนนาย ลูกฉันอะ จะได้เจอนายทุกวัน ส่วนนายเอง ก็จะได้อยู่กับลูกฉันด้วยไง แบบนี้โอเคไหม?